สวัสดีครับพบกับรายการ Daily Review by iToolMart วันนี้ผมก็มีไฟฉาย LED นะครับขนาดเล็กมาแนะนำกันนะมันเป็นไฟฉาย milwaukee รุ่น IR-FL 500 นะครับส่วนใหญ่แล้วเขาออกแบบมาสำหรับใช้กับพวกช่างไฟนะแต่ทางนี้มันสามารถใช้ได้หลายแบบหลายสถานการณ์แล้วแต่เราเลยมาดูฟังก์ชันที่เขาให้มากันก่อนเลยครับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ในตัวนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือชาร์จแบตผ่านจะเป็นรูชาร์จไมโครแบบนี้นะครับซึ่งเป็นรูชาร์จแบบสี่เหลี่ยมคางหมูครับเป็น USB ไมโครธรรมดาบ้านๆนะแล้วก็มีแม่เหล็กในตัวด้วยนะครับซึ่งแม่เหล็กอยู่ด้านท้ายถ้าเราวางกับเหล็กเนี่ย สมมติว่าถ้าทำงานในตู้ไฟก็เอาไปติดในตู้ไฟได้นะครับเพราะตรงนี้มันจะเป็นแม่เหล็ก แล้วก็มีคลิปมาให้นะครับสำหรับเหน็บ เข็มขัดหรือว่าเสื้อผ้ากระเป๋าเสื้อผ้าได้นะครับและตัวนี้มี IP67 สำหรับกันน้ำกันฝุ่นได้ถ้าลงน้ำตกน้ำได้ลึก1เมตรนะครับการตกนะครับอยู่ที่4เมตรนะก็คือตกอย่างเงี้ย กันได้ถึง4เมตรนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูค่าความสว่างของตัวนี้กันก่อนนะตัวนี้ปรับความสว่างได้3ระดับนะครับวิธีการใช้งานก็ให้เรากดปุ่ม กด1ครั้งนะครับก็จะออกเลยนะไฟจะออกแบบนี้ ถ้าเราจะปรับโหมดตัวนี้ปรับได้3โหมดนะก็คือกดค้างไว้นี้ ตัวนี้มีค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่500ลูเมนนะครับแล้วก็ปรับระดับได้3ระดับแล้วก็เหลือ100ลูเมนแล้วก็10ลูเมนนะครับซึ่งมีระยะการใช้งานที่อย่างเงี้ยครับไฟต่ำสุด10ลูเมนประมาณเนี้ยจะอยู่ที่40ชั่วโมงครับแต่ว่าถ้าเราเปิด ที่500ลูเมนก็เหลือแค่ 3.5 ชั่วโมงเท่านั้นนะซึ่งตัวนี้ก็แล้วแต่ว่าจะใช้ในสถานการณ์ยังไงนะครับ โอเคประมาณนี้ผมว่าค่อนข้างเจ๋งนะโอเคเดี๋ยวลองเสียบสายชาร์จกันดูนะว่าไฟมันจะแสดงแบบไหนนะครับ ในตัวนี้ฮึบนะสังเกตเห็นนะครับถ้าเราเสียบชาร์จแบตอยู่เป็นสีเหลืองนะครับพริบแบบนี้นะครับ แบบนี้ ถ้าเต็มมันจะเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวลองเปิดอันนี้ผมถอดออกแล้วถ้าเปิดปุ๊บ ก็เป็นสีเขียวซึ่งไฟเขาเป็นหลอด LED นี้มันเหมือน ซิลิโคนนะไม่ใช่เป็นพลาสติกนะครับซึ่งผมว่ามันค่อนข้างแข็งแรงดีสวยดีด้วยนะครับแบบนี้สรุปแล้วนะครับไฟฉายตัวนี้ผมว่าเป็นไฟฉายขนาดพกพาที่มีความสะดวกเล็กนะครับด้วยขนาดความยาวอยู่ที่120มิลเท่านั้นนะครับแล้วก็ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่20มิลนะซึ่งผมว่ามันค่อนข้างสะดวกนะครับแล้วก็ปรับไฟได้3ระดับนะซึ่งก็มีกันน้ำให้ด้วยกันตกให้ด้วยซึ่งคุณภาพหรือว่าความแข็งแรงไว้ใจได้นะครับแล้วก็มีระยะการใช้งานที่ยาวนะครับและสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือตัวนี้มันเป็นแบตเตอรี่ในตัวด้วยนะครับซึ่งไม่เหมือนกับรุ่นก่อนๆที่ต้องมาคอยหมุนด้านก้นออกแล้วก็เสียบแบตใส่ถ่านใครสนใจไฟฉาย LED รุ่น IR FL 500 ตัวนี้นะครับเป็นของ milwaukee นะเป็นขนาดพกพานะครับก็สามารถคลิกสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับหรือว่าติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE itoolmart ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ